มะเร็งเต้านม โรคมะเร็งที่พบบ่อย เป็นอันดับ2ในหญิงไทย รองจากมะเร็งปากมดลูก เป็นสาเหตุในการเสียชีวิตที่สำคัญ อัตราการเป็นมะเร็งเต้านม พบมากขึ้นเรื่อยๆ ประมาณว่า1 ใน 10 ของผู้หญิง มีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมในช่วงหนึ่งของชีวิต
เริ่มแรกเลยนะคะดิฉันเป็นมะเร็งเต้านม ก็ได้ไปหาหมอหมอตรวจดูก็บอกว่าเป็นมะเร็ง บอกว่าเป็นมะเร็งระยะ4ระยะสุดท้าย รักษาก็ไม่หาย จะให้คีโมฉีดฉีดไปก็ฉีดไปเนี่ยแต่ว่าไม่หาย หมอพูดรุนแรงมากอ่ะ จนป้ารับไม่ได้อ่ะ แต่ว่าตอนที่ป้านั่งรอหมอ คนข้างๆเขาคุยกัน บอกว่า เขามีเป็นอาหารเสริมนะคะ ว่าถ้ากินเข้าไปแล้วจะดีขึ้น ป้าก็เลยขอเบอร์โทรศัพท์เขาแต่ป้าก็ไม่ได้บอกเขาว่าป้าน่ะเป็นอะไร ก็ลูกก็โทรไป ก็ได้คุยกันเขาก็บอกว่าเขามีอาหารเสริม เซอริตินเอามาให้ที่โรงพยาบาลได้ตัวนี้มาก็เอามาทานพอเริ่มทานไป ทานมาได้สักเดือนหนึ่ง ดีขึ้นมากเลยคุณ ยอมรับเลยว่า มันทำให้มีกำลังใจป้าลุกขึ้นไปค้าขายได้อะคุณจากที่ว่านอนซมมา เป็นไข้แทบทุกวัน หลังจากทานอาหารเสริมตัวนี้ไปเนี่ยป้ามีกำลังลุกขึ้นได้ ลุกขึ้นไปตลาดได้ไปซื้อกับข้าวมาทำข้าวแกงขายได้ ป้าก็คิดว่าชีวิตป้าคงจะไม่ตายตอนนี้คงจะมีชีวิตได้รอดต่อไปนะคะคุณ
Cernitin คือคำตอบของคนรักสุขภาพ